สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจเช่นเคยนะครับ ของวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปอันที่เวลา หกโมงเย็นพอดีเป๊ะนะครับ ก็วันนี้เรามาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันหน่อยนะครับว่าหลังจากเมื่อวันจันทร์อังคารนะครับ แล้วก็พุธตอนเช้าที่ผ่านมานะครับ แนวโน้มทองคำนะครับ มันก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ให้เมื่อวันจันทร์นะครับ แล้วในช่วงของวันพุธค่ำคืนนี้จนถึงวันศุกร์นะครับ แนวโน้มทองคำจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ ซึ่งคลิปเฉพาะกิจนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่ประมาณสักสิบนาทีนะครับ ก็หวังว่านักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ ที่ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ สามารถนำไปใช้ประกอบการลงทุนนะครับ แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนแผนแก้ไขพอร์ตของท่านเองได้นะครับ คลิปนี้ดียังไงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อผมโดยตรงนะครับ ก็ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ เติ้งครับ ตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาพูดคุยหรือว่าไลน์มาพูดคุยได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ อ่ะ เรามาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันหน่อยนะว่าในช่วง สองสาม วันต่อจากนี้นะครับ ทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมขอย้อนกลับไปในคลิปเมื่อวันจันทร์ก่อนนะ อย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับว่ากรอบทองคำเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับ จำได้หรือเปล่านะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ทองคำครับ ก็วิ่งในกรอบอย่างที่ผมคำนวณเอาไว้แบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ โดยที่ทองคำเนี่ยมันก็ rebound ขึ้นไปนะครับ สู่จุดสูงสุดเนี่ยที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ก่อนที่จะมีการเทขายแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับ ดิ่งลงมาเมื่อวานนี้ครับ ลงมาแตะจุดต่ำสุดเนี่ยเหยียบที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็มีการเด้ง rebound กลับตัวขึ้นไปนะครับ ยังไม่สามารถที่จะหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญได้นะครับ rebound ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ป้วนเปี้ยนที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ เหรียญตอนนี้นะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบหกจุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทผมไม่พูดถึงแล้วนะครับ ไปย้อนฟังในคลิปที่แล้วเอานะ ผมบอกเอาไว้ว่าผมคำนวณเอาไว้ยังไงนะครับ มันก็วิ่งไปตามที่ผมบอกตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยมันยังไม่สามารถอ่อน ไปทะลุ สามสิบหกจุดแปดศูนย์ ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแนวโน้มทองคำครับ เอ้ย แนวโน้มของค่าเงินบาทครับ ยังมีโอกาสที่จะแข็งตัวได้ต่อนะครับ เอ่อ ส่วนราคาทองคำแท่งออนไลน์ตอนนี้นะก็วิ่งอยู่ในกรอบราคาประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ อ่ะฉะนั้นแล้วครับผมขอสรุปคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะของช่วงวันที่ สิบสี่ จนถึง สิบหก กันยายน หกห้า ครับมีดังนี้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เทรนทองคำนะครับปัจจุบันยังเป็นขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นเทรนขาลงระยะยาวบวกยาวใหญ่นะครับออกมาทรงนี้ครับทุกท่านทราบอยู่แล้วว่ามันยังคงเคลื่อนไหวเป็นแบบไซด์เวย์อยู่นะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับ ปัจจุบันยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดทองคำครับสามารถหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญได้อีกรอบหนึ่งในครั้งนี้นะครับ ทองคำครับจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแล้วกลายเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์ทันทีนะครับทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่ออย่างรุนแรงนะครับซึ่งกรอบแรกเนี่ยคือที่มองเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะลงต่อได้ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญนะครับแล้วถึงจะเด้ง rebound กลับตัวขึ้นไปตามธรรมเนียมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะ ราคาทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญได้อยู่นะครับและสามารถ rebound ขึ้นไปนะผ่านด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เหรียญได้ด้วยนะครับ นั่นก็แปลว่าไอ้ไม้แรกเนี่ยที่ท่านจะเปิดซื้อนะครับสามารถตั้งเปิดซื้อ buy stop รอได้เลยที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้นะครับทองคำยังมีลุ้นขึ้นได้ต่อนะครับเป้าหมายกำไรกรอบแรกเนี่ยที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับแล้วก็มาที่สองนะครับถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญได้นะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเลยที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับทะลุไปได้ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับแล้วก็มาที่สามนะครับถ้าเกิดราคาทองคำครับสามารถทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับอันนี้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะเป้าหมายกำไรครับอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับนี่คือสามไม้ที่ท่านสามารถทำกำไรได้นะครับ อ่า แต่ ถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับทองคำเนี่ยมันดันย่อตัวลงมาเนี่ยแล้วหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญลงไปได้นะครับแนะนำว่าให้เปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับแล้วก็ไปทำกำไรขาลงก่อนไปรอปิดกำไรครับที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับส่วนใครใจถึงครับหลุดต่ำกว่า หนึ่งหกเก้าเจ็ด ลงไปแล้วนะครับอยากจะเปิดขาย sell ไล่ลงไปเรื่อยๆไล่ลงไปเลยครับ ก็สามารถไปลุ้นถือกำไรได้ต่อเนี่ยนะครับเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับใครใจถึงก็มารอปิดกำไรตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครชอบเปิดขาย sell นะครับตอนที่ทองคำเนี่ยนะครับมันดีดตัวขึ้นไปนะก็ไปตั้งเปิด sell limit รอนะครับที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดสองห้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสามสอง นะครับทั้งสามจุดนี้ครับเป็นจุดย่อตัวลงนะครับสามารถที่จะเปิดขาย sell ลงมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดราคาทองคำครับมันสามารถ rebound ทะลุราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะอันเนี้ยชาวเหวครับควรจะต้องยอมตัดขาดทุนหรือว่า cut loss sell ออกไปก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับแนวโน้มทองคำนะครับน่าจะปรับตัวขึ้นต่อได้ถึงระดับประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญเลยนะครับ อ่ะสรุปคำแนะนำวันนี้ครับโดยส่วนตัวนะ อาจารย์เติ้งครับก็ยังคงเลือกยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ หนึ่งหกเก้าเจ็ด ได้อยู่นะครับ ก็ยังลุ้นว่าทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นไปได้นะครับและถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับก็จะเสี่ยงเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยไปทำกำไรที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญได้นะครับก็ยังได้กำไรนิดหน่อยติดไม้ติดมือมานะครับแต่โอเคถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งหกเก้าเจ็ด ลงไปได้นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่ามันขาดทุนนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งหกเก้าเจ็ด ลงไปได้ครับอาจารย์เติ้งจะเปิดขาย sell หมดหน้าตักแทนนะครับแล้วก็ไปรอปิดกำไรครับทำกำไรขาลงไปพลางๆก่อนนะครับอย่างน้อยๆสัก หลุดต่ำกว่า หนึ่งหกเก้าเจ็ด เนี่ยไปทำกำไรเล่นๆนะครับที่ หนึ่งหกแปดห้า จนถึง หนึ่งหกเก้าศูนย์ เนี่ยก็ยังได้กำไรมากกว่าที่ตัดขาดทุนออกไปนะครับอันนี้ท่านก็ลองไปพิจารณานะครับแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนในพอร์ตท่านเองละกันนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จบ มาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างครับก็สรุปให้ได้ดังนี้เลยนะ ข้อที่หนึ่งครับตอนนี้นะ เทรนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับก็ยังเป็นขาลงเต็มตัวอยู่นะ แล้วเอ่อมันจะกลับตัวมาเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะต้อง rebound ผ่านด่าน สอง หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับทองคำเนี่ยถึงมีโอกาสจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเต็มตัวนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่สามารถ rebound ผ่าน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองขึ้นไปได้นะครับแนวโน้มทองคำครับยังปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับอาจจะย่อตัวลงมาถึงระดับ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะอาอาจจะได้เห็นนะครับกรอบราคาประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนนะครับ จุดเข้าซื้อ buy นะครับสำหรับคนรอเปิดซื้อ buy นะก็รอดูครับว่าถ้าเกิดทองคำนะมันสามารถ rebound ทะลุ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้นะครับเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยครับแล้วก็ไปรอปิดกำไรที่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ทองคำทะลุ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกครับก็ไปรอปิดกำไรที่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับแล้วก็แน่นอนครับถ้าเกิดมันผ่าน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไปได้ผมบอกแล้วว่าก็เสี่ยงเปิดซื้อ buy ตามขึ้นได้เลยนะครับแล้วก็ไปรอปิดกำไรที่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทได้เลยนะครับก็นี่คือในส่วนของการทำกำไรนะ แต่สมมุติทองคำครับมันสามารถหลุดลงต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทลงมาได้นะครับแนะนำว่าให้เสี่ยงเปิดขาย sell ลงมาก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทลงมาได้นะครับมันจะเกิดแรงเทขายอีกระลอกหนึ่งนะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงต่อครับถึงระดับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทนะครับน่าจะทำกำไรตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทได้ด้วยนะครับเสี่ยงเปิดขาย sell ตามไปเลยครับโอกาสจะทำกำไรประมาณสัก สองหมื่นเก้าพัน ถ้วนจนถึง สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองเนี่ยก็มีให้เห็นอีกไม้หนึ่งนะครับก็คงสรุปแค่นี้นะครับสำหรับในอาทิตย์นี้นะครับถ้าเกิดไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับวันศุกร์อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเปลี่ยนแปลงตามนี้นะครับก็ยึดเอาแผนนี้เป็นหลักเลยนะครับแล้วเราไปเจอกันใหม่นะครับในคลิปวันจันทร์หน้าเลยนะครับจากอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ